น้องจิ๋วแต่แจ๋วนะคะเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านเปลี่ยนปักหมุดให้ บอกแล้ววันนี้ส่งฟรีทั้งไลฟ์นะคะส่งฟรีทั้งไลฟ์ลูกใหม่ก็ได้ลูกรีวิวก็ได้นะคะลูกใหม่ได้รีวิวได้นะคุณพี่ขาส่งฟรีทั้งไลฟ์ อันนี้จะเป็น 825 S ด้วยเป็นงาน 45 กิโลลูกค้าต้องขออนุญาตนั่งเลยน้องเป็นกระสอบผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ไซส์ก็จะคละกันเลยบอกแล้วว่าเหมาะกับช่วงนี้ที่เริ่มเข้าสู่ งานท่องเที่ยว นะคะงานท่องเที่ยวใส่คลุมกันลมกันแดดใส่คลุมเดสใส่คลุมใส่เดี่ยวได้ ตัวนี้หนูแนะนำเลยคุณพี่ขา ให้ดูงานเรื่อยๆตัวนี้เขาจะรวมเนื้อผ้านะผ้าโพลีพิมพ์ลาย ซิลมีติดนะคะคอตตอนฝ้ายไซส์ประมาณแบบ ที่โชว์ให้ดูจะคละกันทั้งผืนเล็ก พันคอได้สวยๆสีนะแต่ว่าตัวที่ผืนที่พิงถือสวยนะ ไปจนถึงผืนใหญ่แบบ ผ้าผืนใหญ่เลยอ่ะผืนใหญ่เลยก็มีตัวนี้จะคละกันเลยผ้าเบาจำนวนบอกเลยว่าเยอะแน่นอนนะคะผืนแบบสี่เหลี่ยม ผืนยาวนะคะผืนเล็กผืนน้อยลูกค้าแล้วบอกเลยนะตัวนี้มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดูให้หมดนะเพราะว่าจำนวนคือเยอะมาก45กิโลลูกค้าขา 4,500 บาท45โล 4,500 ผ้าแบบพิมพ์ลายสวยๆลายชัดๆจัดเต็ม นะคะลายชัดจัดเต็มจำนวนเยอะมากตัวนี้45กิโลก็คือยังเยอะนะลูกค้าใครอยากได้รีวิวก็คือ CF รีวิวมาได้เลยแต่น้องอยากให้ดูงานกันก่อนเพราะว่ารหัสนี้น้องไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะคะไม่ค่อยได้เห็นงานไม่ค่อยได้รีวิวเลยเพราะปกติก็คือหมดนะคะลายแบบลายเขาเรียกว่าลายแบบสไตล์แบบ เขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะสไตล์แบบกรีก งานโซ่แทรกกุญแจมือหรือจะเป็นแนวแบบว่าแฟชั่นโบฮีเมียนสีเรียบสีพื้นนะคะลวดลายจิปาถะคือคล้ามาหมดแล้วรุ่นเนี้ยเขาจะเป็นงานที่คลาสไซส์นะลูกค้าจ๋าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผ้าโพลีพิมพ์ลายนะคะผ้าชีฟอง งานฝ้าย คลาเลยนะคะโพกผมได้คุณผู้หญิงจริงเอาไป adapt ได้หลายอย่างพันกระเป๋า เนาะ คลุมไหล่พันคอนะคะพันคอแล้วก็มัดไม่ใช่ KWE 825S ลูกค้าขาอันนี้มารีวิวในรอบแบบในรอบปีเลยก็ว่าได้นะในรอบปีในรอบครึ่งปีเลยก็ว่าได้นะลูกค้าแบรนด์มีออกนะแต่มันจะอยู่ตามชายขอบชามชายอะไรอย่างนี้นะคะพิมพ์ลายมาสวยๆเลยลูกค้านะคะมีแต่งผู้ชายนะคะพูดตรงชายผ้า ฉันจะพูดว่าแบบผู้ตรงชายผ้าไงแล้วมันเป็นผู้ชาย ผืนเล็กผืนใหญ่มาหมดคละกันเลยลูกค้านะคะ เนี่ยให้ดูตัวอย่าง นะคะงานแต่งผู้งานแต่งผู้ ผืนแบบที่พิงก็คือเอาไปเป็นงาน decorate ได้
อุ้ยลายนี้น่ารักสวยนะสวยน่ารัก
สวยลายดอกลายดอกอ่ะด้านหลังของ H&M H&M มานะคะจริงๆอ่ะแบรนด์ดังๆอ่ะมีให้ลุ้นนะมีให้ลุ้นเยอะมากลูกค้าต้องไปลุ้นคือ
สวย อ่ะ H&M
อย่างเช่นแบบนีน่าริชี่อันนี้คืออ้างอิงจากลูกก่อนๆที่เคยเปิดนะนีน่าริชี่งานแบรนด์แบบเฟนดี้อะไรเงี้ยแต่มันต้องไปลุ้นนะลูกค้าบางทีผ่านตาแอดมินอาจจะไม่ได้ดูให้เพราะว่าจำนวนผืนเยอะมากนะคะงานผ้าพันคอ งานผ้าคลุมไหล่นะคะงานผ้าแบบ silk อะไรเงี้ยนะคะมีติดไปนะคะงาน silk มีติดไปงานลายสวยๆลายดอกลายแฟชั่นอย่างเช่นลายม้าลายเสือนี่คือลายแฟชั่นที่ค่อนข้างฮิต คลุมไหล่ได้บอกเลยตอนนี้ต้องมีติดร้านนะคุณพี่ต้องมีติดร้านนะเริ่มเข้าสู่เทศกาลงานบุญก็ดี
เออ
งานบุญก็ดีงานเที่ยวก็ได้นะคะคลุมไหล่เนี่ยอย่างตัวที่พิงถือผ้าซิวแรงนะ
อุ้ย ลายสวยนะ
ของ Hermes หรือเปล่าแกลองดูดีๆสิฉัน
เออ ลายก็แบบคุ้นตาเวอร์
ลายคุ้นแต่ว่าเดี๋ยวขอลองหา tag ก่อน เดี๋ยวหา tag ก่อนตัวนี้จะเป็นงานกระสอบญี่ปุ่นนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานกระสอบญี่ปุ่น45 โลงานเป็นงานผ้าคลุมไหล่ค่ะนะคะมีทั้งผืนเล็กผืนใหญ่อย่างเนี่ยผืนที่พิงถือจริงๆอะผูกโบได้เลยนะผูกโบคลุมไหล่ได้เลยนะคะผืนเล็กผืนน้อยผ้าพันแบบสไตล์แบบไซส์ผ้าพันคอสไตล์ผ้าคลุมไหล่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่คละกันเลยลูกค้าอุ้ยสีชมพูบานเย็นสวยมาก
เรียนนี้ด้วย เขามีน่ารักก็สวยอ่ะ
บานเย็นสวยมากอะ และแนวแบบเวอร์ซาเช่ลายโซ่แซ่ลายที่มันลักชูก็มีติดออกนะลูกค้ามีติดออกมีติดมีออกอยู่ในกระสอบนี้ นะคะลายเสือลายอะไร
ถ้าคือเจ้าสาว
สวยนะผ้าแก้วเป็นแบบผ้าแก้ว
นะ
น่ารักน่ารักถือดอกไม้จริงๆแกหลาใส่หลายผืนมากนะคะลูกค้าเห็นไหมสามารถเอาไป DIY ได้นะคะจริงๆเป็นงานที่ เป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งเลยอุ๊ย อันนี้ล่ะดูซิดู tag ซิเห็น tag มันใหญ่ๆเวอร์ๆอ่ะผืนสีแดงนี่ที่เธอถือน่ะ ลองดูซิ เห็น tag มันเวอร์ๆเดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ
ไหน
เอสโตรมิลาโนลูกค้าส่วนใหญ่บางทีมันจะเป็นแบรนด์แบบทางฝรั่งเศสยุโรป
เอาไปตาทิ้งเนี่ย
ไป <laughs> ปิดตาพิง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มาหมดลูกค้า <laughs> อ่ะจำนวนผืนกันบ้างจำนวนผืนล่ะประมาณเท่าไหร่ผืนรุ่นนี้45โลนะลูกค้าแต่หนูบอกเลยว่ามาหลัก 400-500 ผืนแน่นอน นะคะ300-400-500 ผืนมาแน่นอนนะคะผืนเล็กผืนใหญ่เขาจะค้ากันไปนะผืนเล็กแบบสไตล์พันคอ แบบว่าผูกคออ่ะ
เช็ดเหงื่อมันจะแล้วเมื่อกี้
แบบประมาณพิงใส่มีจนถึงแบบว่าผืนใหญ่
น้ำใต้ตาหายไปเลย
คุมไหล่ได้เลยนะคะ เนี่ยลายสวยมากแล้วก็สีคือแบบใหม่และงานฉ่ำงานผ้าเก่าน้อยลูกค้าตัวนี้งานตามราคาหนูบอกเลยว่าคุ้มมาก
ลายสวยอ่ะ
อ่ะตัวนั้นคือแบบ900 เยนนะผืนหนึ่งไปตีราคากัน เอานะคะลูกค้าแบรนด์มีออกเดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นพร้อมๆกันสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเรียกแชร์พี่ๆน้องๆเข้ามาดูรีวิวกันนะวันนี้หนูเปิดหลายงานมากแล้วส่งฟรีทุกกระสอบลูกค้าวันนี้แจ้งนิดนึงวันนี้เริ่มวันแรกนะคะสำหรับโปรโมชั่นส่งฟรีให้หนูส่งฟรีให้ทุกขนส่งเลยนะคะทั้ง Business Idea นิมซีเสงนะ แล้วก็ใครที่อยากได้แบบบริการรถเหมาเพราะว่าพี่ F ไปประมาณแบบ10ลูก15ลูก18ลูก20ลูกอยากได้รถเหมาส่งด่วนโกดังก็ส่งฟรีให้จ้ะ อ่ะมาแล้ว YSL หรือว่ายิบแซงจ้า นะคะมาแล้วมาแล้ว YSL คุณพี่จ๋า หนูบอกแล้วว่ามีแบรนด์ออกแต่หนูใจเย็นนิดนึงต้องใจเย็นนิดนึงเพราะจำนวนผืนเขาเยอะมากนะคะให้ดูสีสันให้ดูลวดลายอ๋อความปังความใหม่ความฉ่ำ 4,500 บาทใครไม่อยากลุ้นแบรนด์เอารีวิวไปนะคะสีสันออกดีนะลูกรีวิวอะลายดอกเอยลายเอยโซ่แส้กุญแจมือ ลายแฟชั่น นะคะสีสันสดสดลูกค้านะคะ45กิโลจำนวนผืนคือ400 ถึง 500นะคะอันนี้หนูตีให้แบบ ราคาเขาเรียกอะไรจำนวนแบบมาตรฐานนะลูกค้าที่ลูกค้าเขารีวิวมาประมาณ400 ถึง 500ผืน นะคะอันนี้คือแบบคัดงานเสียออกแล้วนะผืนเล็กผืนใหญ่ลูกค้าตัวนี้มีติดร้านไว้เถอะมีติดร้านไว้เลยขายกันนะผืนละ80นะคะผืนละ80ผืนละ100แล้วแต่ไซส์นะคะงานแบรนด์คุณพี่อัพทำราคาไปเลยนะคะงานถ้าเป็นงานที่แบบงานแบรนด์แล้วเอาไปสปาแล้วเรียบร้อยนะคุณพี่โอ้โห อัพกันหลักพัน อัพกันหลักพันนะคะ
มีผ้าเจ็ดสีด้วย
ผ้าเจ็ดสี เป็นสีแบบสีรุ้งนะคะลูกค้า
อ่านต้นโพเลย
ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างหลากหลายตามที่หนูบอก นี่ ใช่ค่ะแม่ ตัวนี้ลูกค้าใครที่ขายอยู่นะ เขาจะเอาเป็น repack แพ็คใหม่ ใส่ถุง อ่ะ มาอีกแล้วตัวนี้ของ
อ๋อ
Giordano Armani นั่นเองนะคะ แบรนด์แบบบ้านๆเราจะอาร์มานี่มาแล้ว แล้วลูกค้าความใหม่ ความใหม่ ใหม่ไม่ใหม่ดูเอา ป้ายยังอยู่ tag ยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่ครบ คุณพี่เอาจริงเอาไปขายกันนะ หลักพัน เช็คราคาออกช็อปได้เลย นะ อ่ะ ด้านหลังคือแบบสีสัน colorful ยังออกอย่างต่อเนื่อง งานแฟชั่น อันนี้จะเป็นสไตล์แบบผ้าชีฟอง ใกล้ๆหน่อย
อันนี้เป็นรุ่ย
ขอนะ นี่ เป็นแนวนี้ลูกค้า ผ้า อันนี้จะเป็นสไตล์ผ้าชีฟอง
อันนี้ไม่ใช่หลุยนะเป็นรุ่ย
เป็นลุยแต่ว่าเป็นผ้าซิวผ้าซิวนะผ้าซิวนะ
เป็นรุ่ย
ฮะ
สวยนะพี่มุก ว่าบาป อย่างที่บอกว่าพันกระเป๋าได้ คลุมไหล่ได้นะคะ เป็นแบบ prop accessory ได้เลย อันนี้งานใหม่ป้ายห้อยเลย
อุ้ย ทะเลทะเล
นะคะ เออ ทะเลแต่เป็นทะเลแบบ ทะเลเดือด ทะเลแบบเซ็กซี่ ทะเลแบบไฟลุกเวสปอย
ทะเลแขก
ของหนูอะค่ะพี่เวสปอยล้วนอะหนูจะไม่มีนะ ของหนูมันจะเป็นงานกางเกง cotton ชายคือมันจะค้าทรง
อุ้ยเหมือนเลยอะ
จีบหน้า ไม่มีจีบค้ากันเลย
ทาง
cotton ชายตอนนี้อยู่น่าจะ 8,000 กว่าบาทค่ะ จะหมดแล้วนะ FJ 47นะ FJ 47ค่ะ ทักแชทไปหามินหลังบ้านได้เลยนะคะ ส่งฟรีให้ทุกกระสอบลูกค้าจะลูกหลักหมื่นลูกหลักพัน ส่งฟรีให้ทุกรายการยกเว้นงานโปรโมชั่น 1,900 นะ เพราะว่าอันนั้นคือมาแบบราคาทุนแล้วขาดทุนแล้วด้วย ส่งให้ก็ไม่รู้ไม่เหลืออะไรแล้ว เหนือกลางอีสานใต้ส่งหมดนะลูกค้าขา นะ ส่งให้หมดเลยแจ้งนิดนึงสำหรับลูกค้าภาคใต้ที่สั่งแล้วออเดอร์เข้ามานะคะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ภาคใต้ที่ออเดอร์กันเข้ามานะลูกค้าขา
สีฝั่งนู้น
งานภาคใต้ที่ออเดอร์กันเข้ามา ฉันจะพูดว่าลูกค้า โกดังจะส่งเป็นขนส่งพยาให้นะคะ เป็นพยาโลจิสติกจะส่งเป็นขนส่งนั้นให้ รอบส่งจะเป็นรอบส่งวันศุกร์นะ จะมีแค่เฉพาะภาคใต้นะคะ ที่จะขออนุญาตส่งเป็นรอบวันศุกร์ให้ นะคะ ยกเว้น 3 จังหวัดจะส่งเป็น business ให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าขา ส่วนลูกค้านิ่มซี่เสงเช่นเดียวกันนะ นิ่มซี่เสงก็จะเป็นรอบอีกทีคือวันศุกร์นะ รอบวันนี้จะไม่ทันนะคะเพราะว่ารถออกไปแล้ว จะมีนิ่มซี่เสงกับขนส่งพระยาเนาะที่จะเป็นรอบส่งวันศุกร์นี้ลูกค้าขา อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะ แต่หนูบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากนะคะ มีระยะเวลา 19 20 21 3 วันคุณพี่ ส่งฟรีให้ออเดอร์แค่ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาใน 3 วันนี้ ส่งฟรีให้จ้ะพี่จ๋าแต่หนูบอกก่อนนะ รอสั่งวันสุดท้ายคือแบบบางรายการมันหมดไม่ทันนะ ตอนนี้คือแบบ เจ้าใหญ่คือแบบเล็งแล้วรอคุยงานอยู่จะเอารหัสไหนบ้างลูกค้าขายกเว้นอีกอย่างหนึ่งนะ อีกกรณีหนึ่งที่โกดังจะไม่ส่งฟรีให้คือสินค้าที่ได้เป็น rate ตัดล็อตหรือว่า rate ราคาส่งจะไม่ได้งานโปรโมชั่นส่งฟรีนะ เพราะว่าน้องให้ราคาส่งก็คือราคาที่เท่าทุนแล้วนะคะ จะไม่ได้กำไรอะไรเลย ไม่ได้เลยเลยแล้วก็ไม่เหลือเลยเลย แต่ว่าให้ลูกค้าเอาไปทำราคาต่อกันนะอะลูกค้าเห็นไหมผืนเล็กผืนน้อยจริงๆเอาพันผมผูกผมได้ ผูกกระเป๋า งานคุมไหล่เก๋ๆได้เลยนะคะสีสันไปลุ้นได้ลูกค้าแต่หนูบอกเลยว่าสีสันจัดเต็มทุกลูกแน่นอน สีสันจัดเต็มทุกกระสอบแน่นอนตัวนี้จะเป็นงาน 45 กิโลด้วยขายง่ายขายไวนะคะ 45 กิโลขายง่ายขายไวงานแบรนด์ high-end มีให้ลุ้นนะคะจากแบบ from มิลานโน from ปารีสเนี่ยมีแน่นอนลูกค้าไปเช็ค tag ได้ผ้าพิมพ์ลายผ้าชีฟองนะคะงานผ้าโพลีงานผ้าซิลมีติดไปนะคะ cotton ฝ้ายและมาอีกแล้วหรอแกแบรนด์นะ ที่เซ็นถืออะแบรนด์ไหมอีกฝั่งสิเธอดูอีกฝั่งหนึ่งสิ เฮ้ยเธอดูกลับด้าน ถ้าอ่านจากอีกฝั่งหนึ่งสิเธออ่านจากฝั่งสีเข้มสิ ถ้าอ่านจากฝั่งสีเข้มมันก็จะเป็นยิปแซงอีกแล้วจ้า ลูกค้า แบรนด์ พี่มุกเรียงแบรนด์ให้หน่อยหรือว่าหยุ่มแบรนด์เรียงให้ดูหน่อย หยุ่มแบรนด์มาโชว์หน้ากล้องหน่อย อ่ะนอกจากแบรนด์แล้วนะลายดอกสีเรียบสีพื้นนะคะลายดอกสีเรียบสีพื้นงานลายแฟชั่นมาลงมาลายลายไฟเออร์อะไรใดๆก็คือแบบเยอะมากโซ่แซ่กุญแจมือสไตล์แบบ Versace ก็มีออก นะคะ เนี่ยทรงสามเหลี่ยมจะเป็นผ้าพันคอแบบนั้นแหละใช่ถูกต้องนะคะจะเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนั้นเลยนะคะผูกกับกระเป๋าก็ได้นะเท่เลยกระเป๋าก็จะดูแบบ up เขาเรียกว่าอะไรนะจะดู luxu ขึ้นมาดูสวยดูแฟชั่นขึ้นมาเลยลูกค้าตัวนี้มีติดร้านไว้เถอะไม่คุ้มไม่แบบว่าเขาไม่จะบอกว่าไม่คุ้มได้ยังไง มันเกินคุ้ม
เกินคุ้ม
ฉันจะบอกว่าไม่เสียดายลูกค้ามันจะไม่เสียดายเงินเลยคือแล้วร้านจะดูแบบสวยสวยเลยคุณพี่นะคะอ่ะลูกค้าฝากไว้อีกหนึ่งรอบ KWE 825S นะคะตัวนี้จะเป็นงานไซส์ 45 กิโลนะลูกค้ารหัสนี้จะมาเป็นลูกเล็กเนาะเพราะว่าเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดนะคะไซส์ย่อมเยาวขายง่ายขายไว ผ้าคอตตอนฝ้ายโพลีชีฟองบางๆไปจนถึงผ้าซิลนะคะมีติดนะไซส์ตัวนี้ออกทุกไซส์เลยนะคะผืนเล็กผืนใหญ่คละกันนะลูกค้าจะมาแบบว่าขอเป็นผืนใหญ่ล้วนไม่มีน้องนะน้องดูให้ไม่ได้ตัวนี้อัดมาจากโรงงานแพ็คกันมาจากโรงงานนะคะลูกค้าค่ะส่งตรงจากโรงงานก็ส่งต่อลูกค้าทันทีนะคะแล้วอย่างนี้อีกที่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งว่าจะติดอ่าง อีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้ลูกค้าค่ะโปรโมชั่นส่งฟรีวันนี้น้องบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มมากๆเลยคุณพี่น้องด้านหลังพิงเรียงมาสวยมากเป็นงานโซ่แส้กุญแจมือเป็นลายแบบลักชูลายที่แบบจริงๆเป็นลายขายดีนะลายขายดีลาย <laughs> รับผลนักมวยแล้วหนึ่ง
กับช่วยพันข้าวเหนียว
นะคะ พันข้าวเหนียวเว้ยลูกค้า ดูแบรนด์ได้จริงๆเอาไปก็คือเช็คแบรนด์ได้นะจริงๆลูกค้ามีแบบว่า ความรู้หรือเล่นงานผ้าแบรนด์อะไรพวกนี้นะคะสามารถเด็กแงะป้ายดูได้บางทีแอดมินก็ผ่านตาไปไม่เห็นนะคะอันนี้แบรนด์ที่รู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ายืนพื้นนะยิบแซงลูกนี้ก็ออกดีอามานี่นะคะ ถ้าเป็นพี่อรุณพร239ถ้าเป็นไหมพรม 3,500 ตัวนี้สินค้าหมดนะคะตอนนี้ที่มีจะเป็นแนวไหมพรมตัวหนาหน่อยนะตัวเป็นตัว G กับตัว GL ค่ะพี่นะคะถ้าตัว GL จะเป็นงานคาร์ดิแกนถ้าตัว G เขาจะเป็นสไตล์คาร์ดิแกนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นไหมพรมที่เส้นหนาเส้นใหญ่ขึ้นมานะคะทักแชทขอดูรีวิวได้เลยนะลูกค้าขาคาร์ดิแกนตอนนี้นะที่เหลืออยู่จะเป็นงานป้ายลิงนะคะราคารู้สึกจะอยู่ที่ 5,900 ไหม 5,900 หรือ 5,000 จะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็งานเกาหลีซึ่งไม่รู้ตอนนี้หมดไปหรือยังนี่ให้ดูลูกค้าเห็นไหม ยิบแซง2ผืนนะ คะแล้วก็อามานี่อีกหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัว อีโทรนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอุ้ยมันแพ้เลยแต่แก แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆอ่ะมันมีในกองอีกแต่หนูไม่ได้ดูให้นะลูกค้าอันนี้รีวิวให้ในรอบแบบครึ่งปีอ่ะนะคะในรอบปีในรอบครึ่งปีตุนได้ตุนเลยก่อนของหมดแล้วของจะมาน้อยช่วงหน้าหนาวจะได้มาน้อยมากนะคะ มัดผมได้เป็นไซส์แบบน่ารักน่ารักผูกกระเป๋าได้นะคะลูกค้าขายได้หลักร้อยหนูบอกเลยนะคะงาน repack ยิ่งสวย repack แล้วแพ็คถุงใหม่